สวัสดีครับ แซ่บนัวครัวบ้านผม วันนี้เรามาขายอ้อยเหมือนเดิมนะครับ ที่เดิม เพิ่มเติมคือน้องผึ้งมาเยอะมากเลยครับวันนี้ นี่ฮะทำงานไม่สะดวกเลยครับ ผมกรอกขวดอยู่นะครับ นี่ฮะ น้องผึ้งมากันเต็มเลยครับ มากันเต็มเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีนะฮะ เต็มนะครับ น้องผึ้งมากันเยอะมากเลยวันนี้ เต็มเลยผมทำงานไม่สะดวกเลยครับเนี่ย นี่นะฮะ มากันเต็มครับ เกาะตามเครื่องตามอะไรครับ เต็มไปหมดนะฮะ นี่ครับ กรอกใส่ขวดเพิ่งเสร็จนะครับ วันนี้ รอบ3แล้วครับ ดูน้องผึ้งมาผมทำงานยากเลยครับ ทำงานลำบากเลย นี่ฮะ ขายไป3รอบนี่นะครับร้านผม แซ่บนัวครัวบ้านผมครับเหมือนเดิมนะครับ ร้านตาเปียกน้ำอ้อยสดนะครับมีเบอร์โทร นะฮะ แต่ดูนี่ครับน้องผึ้งครับ เขามากันเต็มเลยครับวันนี้ ก็ตอนเช้าก็แดดนะครับแต่มาช่วงบ่ายโมงเที่ยงครึ่งมาเนี่ย ครึ้มๆหน่อย แดดบางๆอ่อนๆ แต่ฝนยังไม่ตกนะฮะ นี่ครับ ทำงานลำบากมากเลย นี่นะครับ น้องผึ้งครับ วันนี้เอาน้องผึ้งมาให้ดูนะครับ มาให้ดู การทำงานของผมแล้วก็นี่ครับ อุปสรรคนะครับ เวลาทำงานครับเวลายกถังเราไม่มีก๊อกนะครับยกถังแล้วก็ เทลงใส่เหยือกตัวนี้ฮะ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับ นี่ฮะ รอบหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับถังหนึ่งครับ ถังนี้นะฮะ ถังนี้นะครับได้ประมาณนี้ฮะ 6 12 8 24 ขวดนะครับ24 ขวดนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกเหยือกหนึ่ง นี่ครับ ถังหนึ่งเนี่ยครับ ได้ประมาณ3เหยือกนี้ก็ได้ประมาณอยู่7 ถึง 8 ขวดนะครับ ได้ประมาณ30 ขวดพอดีครับถังนี้ฮะ น้องผึ้งมากันเยอะเลย ผม เลย ลงคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ ลงคลิปให้ดูเรื่องน้องผึ้งนะครับ น้องผึ้งมากันต้องทำยังไงมั่งครับ สงสัยรังมันจะอยู่แถวใกล้ๆนี่ครับ แต่ก่อน หายไปนานเหมือนกัน มันก็มาบางๆมาเรื่อยๆ แต่วันนี้มากันเยอะเลยครับเนี่ย มากันเยอะมาก นะครับ ผมก็ฝากไว้ ด้วยนะครับ ฝากช่อง แซ่บนัวครัวบ้านผม ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ รับชมคลิปต่อไปได้ เด้งขึ้นแล้วก็เปิดชมได้เลยครับผม แซ่บนัวครัวบ้านผม วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ